สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวัน อาทิตย์นะครับที่ 8 พฤษภานะครับ มาคุย BITCOIN สรุปเมื่อวานนี้กันนิดนึงนะครับ ว่าจะที่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ มาดูที่ ผมก็ต้องมาดูที่ 15 minute chart ก่อนนะครับ นะน่าผิดหวังนะครับสำหรับBulls นะครับ แล้วก็ถือว่าการ take profit เนี่ยไม่ strong พอที่จะ convince นะครับให้ bull เนี่ยเข้ามา buy นะครับ แม้ว่าชุดนี้เนี่ยจะดูเหมือน bull จะ bet ว่ามันจะขึ้นไปอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้นะมันจะขึ้นไปที่ start of sell climax ที่ตรงนี้ หรือขึ้นไปที่ low low นี้นะครับ อย่างน้อยต้องทำลาย bear channel ให้ได้นะครับ ก็คือขึ้นไปเหนือ high ของเมื่อวานนี้นะครับวันที่6 เมษนะครับ เมื่อวานนี้ผมคุยเรื่องคำศัพท์นะครับกันยาวเลยนะครับ แล้วก็ตอนที่กำลังคุยเนี่ย มันกำลัง form wedge top ตรงนี้ที่เส้น bear เขาเรียก bear trend line นะครับ ใน channel สีเขียวอันนี้ที่ผมตีไว้เมื่อวานนะครับ ก็เห็นชัดนะครับว่าทำไม มันถึงมีเบรกลงเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างแรกคือ มันมี reverse มา2 leg นะ จริงๆ ตรงนี้นะครับ มันมี reverse มา2 leg นะครับ แล้วก็ ทำ triangle ตรงนี้นะครับ reverse มา1นะครับเนี่ย1 leg pullback 2 leg หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความพยายามจะกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันขึ้นไป2 leg เหมือนกันนะครับ แล้วก็แกว่งเป็น sideway เป็น triangle ตรงนี้นะครับ มีความพยายามในการจะ break triangle นี้ขึ้นไปเพื่อทำ leg ที่ 3 แล้วก็เบรก เหนือ high ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามัน fail นะครับ มันก็เลยลงมา เมื่อมัน break low ตรงนี้ลงมานะครับ เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็น high ตรงนี้กลายเป็น major lower high นะครับ ซึ่งมันมองเห็นว่าตรงนี้เป็น bear channel นะครับ มันมองเห็นตรงนี้เป็น bear channel ตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ bear channel นะครับ ก็ ทำให้ bulls เนี่ยจะต้องพยายามอีกครั้งนะครับ เนื่องจากว่า มัน break จาก channel ลงมาทำตรงนี้นะครับ ก็จะมองเป็น wedge ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือ wedge เริ่มจากตรงนี้1นะครับ แล้วทั้งก้อนนี้คือ2นะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือ3อย่างนี้นะครับ คือมันได้อยู่นะครับ เพราะว่าการเบรกนี่ก็ไม่มีเบรกตัวนี้นะครับ break low นี้ลงมาเนี่ยครับ break low นี้ลงมาก็เป็น bad follow through นะครับเบรกอีกก็ bad follow through นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมี nested wedge bottom ตรงนี้นะครับ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ nested wedge bottom นะครับ แล้วก็มี wedge bottom ใหญ่ตรงนี้นะครับ มันก็เลยมีชุดกลับตัว reverse ขึ้นไปครับเนื่องจากมันยังอยู่ใน trading range นะครับ ก็ Fail breakout นะครับ fail breakout above triangle นะครับ บางท่านอาจจะมองไม่ออกว่า triangle เป็นยังไงนะครับ triangle อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ มองยากนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็น triangle นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ triangle นะครับ คือมันเป็น triangle อยู่นะครับ แล้วก็มีความ break เนี้ย เส้นบนของ triangle เนี่ยขึ้นมาแล้ว fail นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมัน break fail break out above triangle นะครับ มันก็เลยลงมานะครับ leg นี้ก็ค่อนข้างถือว่า ชันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย bull ต้องใช้ความพยายามมากทีเดียวนะครับ ที่จะกลับขึ้นมา อย่างน้อยอย่างที่บอกต้องขึ้นมาเหนือพอมันมี major lower high แล้วเนี่ย ถ้ามันไม่สามารถขึ้นมา เหนือ major lower high เนี่ย นะครับ เมื่อพยายามจะถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะยังอยู่ใน bear channel อยู่ต่อไปนะครับ พออยู่ใน bear channel อีกเนี่ย เมื่อถึงจุดหนึ่ง bull ทั้งหมดที่พยายามจะ buy ชุดนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นชุดกลับตัวขึ้นมา อาจจะ give up เนี่ยที่บอกนะครับ give up แล้วก็มีการ give up เนี่ยจริงๆ give up เนี่ยเริ่มจากตรงนี้นะครับเนี่ยเริ่มจากบาร์นี้นะตอนตี 2:45นะครับ ซึ่ง ตอนนั้นเราก็นอนกันอยู่นะครับ มันมี wedge bottom ตรงนี้ที่ fail นะครับ แบบที่เราคุยกันเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เป็น sell setup ที่อยู่ใต้ EMA นะครับ ก็ เรียกว่า ค่อนข้าง น่าผิดหวังนะครับสำหรับ bull นะครับ ที่ว่าพอทำ wedge top ตรงนี้หนึ่งสองสามขึ้นมาแล้วมันไม่ถึง major lower high นะครับ bull ก็เลย ไม่ค่อยอยากเล่นต่อนะครับ ก็อาจจะ take profit เลยนะครับ ก็ นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือเขาก็รู้ว่า มันยัง bear trend line เส้นนี้ซึ่งเป็น top ด้านบนของ trading range นะครับ หรือถ้าด้านบนของ channel ใหญ่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันก็ ไม่ผ่านเลยนะครับ ขึ้นมา1ทีนะครับกลับลงมากลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ลงมาอีกทีหนึ่งก็ชนเส้น สีเขียวเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ มันคือพอมันยังอยู่ใน bear channel เนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ย bull ก็มองว่าไอ้ bear ก็มองว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็น bear flag นะชุดนี้ที่ขึ้นมาทั้งหมดเป็น bear flag ที่ลงมานี้นะครับ ลงมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับ มันก็เลยเกิดการ give up ขึ้นนะครับ แล้วก็ เนี่ยช่วงนี้มันจะเริ่มไม่ค่อยสู้แล้วนะครับ มี wedge bottom ตรงนี้นะครับ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็โอ้ weak มากนะครับ มันไปไม่ได้นะครับ มัน เนี่ย wedge bottom ตรงนี้ก็มีนะครับ 1 2 3 1 2 3นะครับเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับเป็น wedge bottom ใหญ่ซ้อนไอ้ wedge bottom เล็กซ้อนใน wedge bottom ใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ที่ขึ้นมา fail นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆ ชุดนี้นะครับก็บาร์ตัวนี้ก็เป็น first bar ในการ short ได้นะครับ เพราะว่าเป็น wedge bottom fail นะครับ แล้วก็บาร์นี้ก็เป็นอีกบาร์ที่ short ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นตลาดมันก็ collapse ลงมานะครับ แล้วก็ break low ของ ที่วิ่งอยู่ตอนกลางวันเมื่อวานทั้งวันนะครับเป็น low of day อยู่นะครับ แล้วก็เบรกลงมานะครับ ก็ทำการ trigger sell signal อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ก็ trigger sell signal ของวันก่อนหน้านี้นะครับ ก็แปลว่าเมื่อ trigger อีกรอบหนึ่งก็แปลว่า bear channel ยัง intact อยู่นะครับ มีความพยายามที่จะทำให้มัน channel นี้มันยังคงอยู่สังเกตไหมครับมันลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงพูดย้ำเสมอนะครับว่า เนี่ย channel นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะมัน เดี๋ยวเส้นมันเยอะมันดูแล้วมันมึนนะครับ เอาดูเฉพาะเส้นสีเขียวนะครับ แล้วที่ผมบอกไว้ว่าไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ย ผมตีเผื่อไว้เฉยๆจำได้ไหมครับ ที่เป็น blue trend line ที่เราตีใน daily chart นะครับ มันวิ่งมาอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดว่าตัวเนี้ยมันจะเอาอยู่ แต่ว่า พอมันลงมา อีก leg หนึ่งนะครับ ใกล้ใกล้ขอบของ Channel นะครับ ก็ bear ก็ take profit นะครับ เพราะมันลงมาเป็น wedge แต่เนื่องจากมันชันมากนะครับเนี่ยมันลงมาเนี่ยมันลงมาเพราะว่า bull เนี่ย give up นะครับ bull ชุดเนี้ยเนี่ยที่ buy เนี่ย give up นะครับ เพราะฉะนั้นมันลงมาเนี่ย strong อย่างนี้นะครับ ถึงแม้เป็น wedge มันก็มี reversal ขึ้นไปเป็น minor เท่านั้นเองครับหนึ่งขึ้นมา leg เดียวเลยนะครับ แล้วก็ fail แล้วก็ลง หักลงมาจนถึงตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยมันเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเราไม่สามารถจะ bet ที่เส้น channel line ได้นะครับแม้กระทั่ง อย่างเงี้ยเราจะ bet ว่ามันกลับขึ้นมาที่ channel อีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันต้อง ดูความ strong ของ leg นะครับ ต้องอ่านความ strong ของ leg นะครับ ถ้าอ่านแบบ price action ต้อง ดูบาร์เป็นหลักว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็มันก็ fail แล้วก็ลงมาต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้เมื่อวานนะครับว่า เมื่อวานมันก็ปิดเป็น bear bar นะครับเนี่ยถึงแม้มันจะมี reverse ตอนท้ายตลาด ตอนเมื่อเช้านี้ครับตอน6โมงเช้าเนี่ยมัน reverse ขึ้นมาก็ตามเนี่ย มันพยายามจะ จะโชว์ว่า เอ้ย ที่ break เนี่ย fail อีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันต้องกลับตัวนะครับ แล้วก็ มี strong bull bar ถึง2บาร์เนี่ยนะครับ แต่เนื่องจาก channel นี่มัน tight มากนะครับ bear ที่ คือ bull เนี่ยที่ buy ตรงช่วงแถวๆนี้แล้วออกไม่ทันนะครับ คือมัน collapse ลงมาเลยเนี่ย ก็อาศัยชุดนี้ในการ exit นะครับ โดยขาดทุนนิดหน่อยนะครับ สังเกตว่ามันขึ้นไปแตะ low ที่มันเบรกตรงนี้ลงมานิดนึงนะครับ มันก็ลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ย bull บางส่วนที่ยังไม่ได้ exit เนี่ย ก็มองเห็นตรงนี้เป็น gift นะครับ ที่มัน strong ขึ้นไปแล้ว trap เนี่ย เพราะว่า โดน bull พวกนี้ที่ค้างอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับ ที่ติดนะครับ เหมือนเวลาใครเทรดหุ้นนะครับ แล้วลองอย่างที่ผมบอกว่าใจเขาใจเรานะครับ เมื่อเราติดหุ้นอยู่ด้านบนนะครับ แล้วเราเห็นแบบนี้นะครับ มันกลับขึ้นมาอีกทีนะครับ เราจะรู้สึกยังไงครับ เราก็รู้สึกว่า อย่ากันนั้นเลยนะครับ เราก็ไม่หวังที่จะให้มัน กลับขึ้นมาจนเรามีกำไรอีกแล้วนะครับ เราก็คิดว่าอย่างน้อยขาดทุนน้อยที่สุดคงเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าโดยเฉพาะถ้าใครไม่ได้ตั้ง stop loss ไว้ที่ low นี้อย่างนี้นะครับ มันก็ เขาก็เห็นว่าตรงเนี้ยกลับขึ้นมาที่จุดที่เป็น low ที่มันเคยเบรกลงไป เขาก็ exit นะครับ พอ bull exit นะมันก็มีแรง short เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ พวก bear ที่เห็นชุดนี้ลงมาเนี่ยเขาก็มองว่า เอ้ย ชุดนี้มัน strong นะมันขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็น minor แล้วก็กลับลงมาใหม่นะครับ bear ที่ไม่ได้ short นะครับ คือ หรือว่าไม่ได้ short ที่ bar breakout ตัวนี้นะครับ ก็อยากจะขึ้นมา short ที่ high ก็มา short ตรงนี้ใหม่นะครับ เพราะนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น โดยหลักนะครับ เมื่อวานที่เราคุยกันใน Daily Chart นะครับ เราคุยกันว่า ณตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็น bear 2ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็มีหางนะครับ ผมมองว่ามันจะมี reverse ขึ้นมานะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นมาแม้กระทั่งไม่ขึ้นมาที่ sell start of sell climax ที่อยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นมาถึงแตะที่ low ของวันที่1เมษซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวนี้มันเป็น major move target นะครับ ที่ผมบอกไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ที่มันจะลงมาข้างล่างนะครับแต่ผมไม่คิดว่ามันอยู่ในขอบล่างแต่จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมี reverse ขึ้นมานะครับ ที่แถวแถว low ตัวนี้นะครับ หรือสูงกว่า low นิดนึงแล้วก็ค่อยกลับลงมาใหม่นะครับ แต่กลายเป็นว่า bear เนี่ย strong กว่าที่คิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น consecutive bear นะครับ อันนี้ยังที่เห็นหางอีกทีหนึ่งก็คือแปลว่ามันก็ยังอยู่ใน channel นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สังเกตว่าพอเริ่มต้นของวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า มันก็เบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ break low ของเมื่อวานที่เพิ่ง เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็เบรกลงมาเลยนะครับ เช้านี้นะครับ แล้วก็ แสดงให้เห็นว่า bear เนี่ย dominate ชัดเจนมากนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นกราฟเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมก็ยังมั่นใจนะครับว่ามันมี bear ดัก short ข้างบนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นผมผมก็ อยาก short นะครับ ก็ยังอยาก short อยู่นะครับ ถ้าใครไม่กล้า short ข้างล่างนะครับ ก็ต้องรอให้มันมี pullback แล้ว short ข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย และที่สำคัญเนี่ยนะครับ อันนี้ผมวัด target เนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่ 31802 เนี่ย อันนี้ผม expect เป็นขั้นต่ำเองนะครับ ตรงนี้คือขั้นต่ำที่มันจะลงมานะครับ แต่ว่า ขั้นสูงนะครับ ขั้นสูงอยู่นี่เลยครับ นะครับ ขั้นสูงอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ ใต้ low ของ วันที่ 22 June นี่เลยนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกถ้าลงมาถึงตรงนี้เนี่ย ในชาร์ตมันจะเป็น expanding triangle ซึ่งก็เป็นไปได้ครับ อย่างที่บอกนี่เส้นนี้นะครับ ที่ว่าเป็น wedge bottom ใหญ่ที่เรามองเห็นไหมครับ ที่ผมตีเส้นนี้นะครับ มัน ระยะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับ ไอ้ bull เส้นนี้นะครับ ตีไว้ เป็น major bull trend line ก่อนนะครับ แต่ไม่ได้ว่าแปลว่าเส้นนี้นะครับ จะต้องรับอยู่นะครับ เส้นนี้ นะครับ เส้นนี้ต้องรับอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มัน break low ของวันที่ เนี่ยวันที่อะไรนะ 24 Feb ถูกไหมฮะเห็นไหมฮะมีหางเนี่ยหางเนี่ยลงมาต่ำกว่า low นี้แล้วนะครับ ชัดเจนนะครับว่า แต่ยังอย่าลืมอย่างหนึ่งนะที่สำคัญก็คือ อาจจะมี bear ที่กังวลนะครับ ที่ short ลงมาเนี่ยนะครับ ที่มันมีหางแบบเนี้ยของแต่ละวันข้างล่างเนี่ย เพราะว่าก่อนที่มันจะเบรกขึ้นมา ใน triangle นี้นะครับ มัน คือก่อนที่มันจะเบรกขึ้นมาเป็น second leg trap ของ bull เนี่ย ตรงนี้มันเป็น triangle ที่ผมบอกไว้เมื่อวันก่อนถูกไหมฮะ มันเป็น triangle ใหญ่นะเราลากตรงนี้มาแล้วก็ลากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเป็น triangle นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมัน fail break out above triangle แล้วมันลงมาเนี่ย มันอาจจะ fail อีกทีนะใต้ low นี้แต่ไม่ถึง low นี้ก็ได้นะช่วงแถวๆนี้ครับ33,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ คือพูดง่ายๆอยู่ระหว่าง low ที่24 Jan นะครับ จนถึง low ของวันที่ 24 Feb เนี่ยนะครับ แถวๆนี้นะครับ มักจะมีปาฏิหาริย์นะครับ ก็คืออาจจะ fail อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่ามันยังอยู่ใน trading range นะครับ ถ้ามัน fail ตรงนี้นะครับ มัน fail ตรงนี้เนี่ย แล้วมันจะกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องทำการทำอย่างน้อย micro double bottom นะครับ แถวแถวนี้นะครับ เป็นอย่างต่ำที่สุดนะครับ ต้องมีทำ ยิ่งถ้าทำ micro double bottom higher low ได้นะครับ bull ก็จะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ยดูจาก strong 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 ลงมาเนี่ย ผมยังไม่คิดว่ามันจะเป็นชุด ถึงมันจะมี reversal ขึ้นไป ผมยังไม่คิดว่ามันจะกลับขึ้นไปข้างบนเลยอย่างนี้นะครับ หรือจะคิดว่ามันเป็น high low major trend reversal ขึ้นไปแบบอย่างงู้นเลยนะผมยังไม่มีความคิดอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่า มันเป็น strong นะครับ แล้วก็มันมี short setup อยู่ แล้วก็มัน มันเบรกตัวนี้นะครับ มันลงมาที่น่าจะลงมาที่ตรงนี้นะครับ ประกอบกับในภาพใหญ่ใน weekly chart นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการวิเคราะห์ weekly chart อีกทีหนึ่งในสิ้นสัปดาห์นี้นะครับ ตอนปิด bar ของ weekly chart นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย มันพยายามตอนนี้ bear พยายามจะ break below channel นี้ลงมานะครับ แล้วก็ทำ channel ใหม่นะครับ เพื่อทำ channel ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะ break channel นี้ลงมานะครับ ซึ่ง channel นี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องรับอยู่นะครับ บางท่านอาจจะ ที่ผมบอกว่าเราไม่ควรจะใช้ขอบล่างของ channel เนี่ยเป็นการตัดสินใจที่จะ long หรือ short นะครับเพราะเหตุผลนี้นะครับ มันไม่ได้ channel เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันต้องรับอยู่หรือมันต้องต้านอยู่นะครับ มันแค่เป็น guideline นะครับ มันแค่เป็น guideline นะครับ อันนี้เราลบไปก่อนได้นะครับ ยังไม่น่าจะสำคัญนะครับ มันจะมี channel ใหญ่อีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างบน อย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณแถวๆนี้นะครับ ซึ่งมันจะ lead ลงมาถึง low ใต้ low ของวันที่ 24 ได้นะครับ แต่ว่า ยังไงก็ตามเนี่ย เราต้องรอดู อีกหน่อย แต่ผมยังคิดว่าการที่มันมี follow through 2 วันเนี่ยนะครับ ถึงแม้มันจะมีหางเนี่ย ถ้าวันนี้มัน เบรกแล้วก็ปิดใต้ low เนี่ยนะครับ ปิดใกล้ low นะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ นะเพราะว่าเป็นการ break เป็น break out below bear channel ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอาจจะ มี follow through ลงมาอีกนะครับ ถ้ามี follow through ลงมาอีก 2 วันนะครับ ผมยังคิดว่ามันอาจจะลงมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ได้แปลว่าตอนนี้เนี่ยมัน เขาเรียกอะไร มันจะสามารถที่จะ fail ตรง low ระหว่างนี้ที่พูด แต่ว่าตรงนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับ ก็ประมาทไม่ได้นะครับ ใน trading range เนี่ยบางทีเห็น leg ที่ strong บางที อยู่ๆก็ reverse ขึ้นมาก็มีนะครับ มันตลาดมันนะครับ มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะ bear ที่ short ใน frame ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เห็น bear bar แบบมีหางแบบนี้นะครับ มัน จริงๆถ้าถามเนี่ย พวก bear จะไม่ชอบ bear bar ที่มีหางแบบนี้นะครับเขาชอบให้มันเป็น bear bar close on low bear bar close on low นะครับนะมันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกดีนะครับ แล้วก็ ถือไว้แล้วก็มองว่ามันจะลงไปลึกนะครับ พวกนี้ก็จะไม่ take profit นะครับ เมื่อเห็นลักษณะ แต่การที่มันมีหางแบบนี้มันล่อนะครับมันล่อให้ bear บางส่วนอยาก take profit นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังไม่แน่นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันมี follow through ถึง 2 วัน แล้วก็ เบรกต่อเนื่องมานะครับผมยังคิดว่ายังลงนะครับยังไม่มีสัญญาณว่าจะกลับขึ้นไปนะครับ โดยภาพใหญ่ยังเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราอย่างที่บอกก็ต้องมาตามดูกันนะครับมาตามดูกันว่า ยังไงนะครับต่อไป นะครับวันนี้ก็ถือว่าที่ผมวิเคราะห์วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการทดลอง การแก้ไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าผมก็พยายามจะไปปรับ setting ใน Windows นะครับให้มันไมโครโฟน มันดังขึ้นอีกนะครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้คือผมลองไป มีเพื่อนๆที่ทักในคลิปเมื่อวานที่ผมพูดเรื่องคำศัพท์นะครับ ว่าเสียงเบานะครับจริงๆเพื่อนผมก็ทัก มาแล้วก่อนหน้านี้ทีหนึ่งนะครับแต่ผมก็ แก้ไม่หายนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ลองดูอีกทีนะครับว่าเสียงมันจะดังขึ้นไหมนะครับแต่ผมก็ ใช้คำว่าเราผมวิเคราะห์เนี่ยผมก็พูดด้วยน้ำเสียงปกตินะครับถ้าผม ตะโกนด้วยเสียงที่ดังกว่านี้นะครับผมก็จะไม่ค่อยสบายในการพูดนะครับทำให้ผมอาจจะ distraction จากการ อธิบายในชาร์ตได้ซึ่งผมก็ไม่อยากทำนะครับถ้าลองวันนี้แล้วเสียงก็ยังเบาอีกนะครับก็ อาจจะต้องไปหาเครื่องอื่นแล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูก็อาจจะไม่ได้เป็นที่ แอปพลิเคชันก็ได้นะครับอาจจะเป็นที่ตัวฮาร์ดแวร์ตัวโน้ตบุ๊กผมตัวนี้นะครับที่ไมโครโฟนมันมีปัญหานะครับแต่ว่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับลองดูก่อนว่า เดี๋ยวผม จะไปลอง ในทีวีดูนะครับว่าเสียงมันจะยังเบาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่า อันนี้ผมก็ได้ปรับสุดๆแล้วนะครับปรับ volume ให้มันขึ้นมาสูงสุดแล้วนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ YouTube Channel ช่องเหวย Price Action นะครับ ถ้าใครมีคำถามก็เหมือนเดิมนะครับก็อาจจะลงทิ้งไว้ในคอมเมนต์ในคลิปได้นะครับผมก็จะอาจจะตอบเพิ่มเติมไปให้นะครับครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ